สบายดีสวัสดีจ้าวันนี้มาเจอกับนางซองผู้สาวฝั่งของเนาะเมื่อนี้นางสิพามาทําเมนูซุปผักเนาะซุปผักรวมพอดีว่านางไปตลาดแถวบ้านเนาะเห็นผักกดซอมหลายหลายหรือว่าผักกวางตุ้งดอกก็เลยซื้อมาเนาะผักเ้าก็จะมีผักกวางตุ้งดอกแล้วก็เห็ดนางฟ้าเอามาล่างแล้วก็สีเป็นในน้อยไปสีเนาะแล้วก็ทั่วฝักเ้ยาวแล้วก็มะเขือโอเคผักเ้าก็จะมีซัมเนีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะอันนี้ในส่วนของผักฮาเขาก็สินําไปลวกเนาะหลังจากแนะนําผักครบแล้วก่อนเีาจะไปลวกเขาก็มาเบิ่งเครื่งปุ้งกันก่อนเนาวะว่ามียังน่ในส่วนของเคื่งปุ้งเขาก็ส่มีเกลือแป้งน,นัวน้าปลาเดกต้มซุกเนาะแล้วก็ส่มีหมักเพชกระเทียมแล้วก็หอมบัวเนาะหอมแดงอันนี้ก็ส่มีงาขาวแล้วก็ส่มีต้นหอมผักชีซอยเนาะเอาไว้โรยตอนห่าเห็ดแล้วส่วนสองอย่างนี่เขาก็สินําไปขวนานะบาดนี้ก็เขาก็จะไปลวกผักกันเลย มาพี่น้องหลังจากน้าําเฮาฝุดเนาะเฮาก็สิต้มมะเขือก่อนเพราะว่ามะเขือมันค่อนข้างสุกยากเนาะก่อนเฮาสิต้มเฮาก็นําไปหั่นเนาะเพื่อความสุกไวแล้วแต่สะดวกหั่นน้อยหั่นใหญ่เนาะถ้าไฟบ่พาวก็ต้มเป็นหน่วยโลดแต่นางสิหัน่นใส่ลงไปโอเคเนาะต้มมะเขือไปก่อนสัก10นาทีเนาะ ทำมะเ,เขือเ้าไก่เปื่อยแล้วเขาจังเอาผักอย่างอื่นลงไปหลวกต่อเนาะโอเคพี่น้องระหว่างเขาต้มมะเขืออยู่เผื่อปเป็นการเสียเวลาเนาะเขาก็จะไปขวบผิกหอมกระเทียมกันเลยเนาะมาพี่น้องอันดับแรกเขาก็ขวบงาก่อนเนาะระหว่างที่เขาขวบงาอยู่เขาก็ต้มผักไปนําเนาะต้มมะเขืออยู่ต่อไปก็เป็นผิกกระเทียมหอมแดงค่ะเนาะ อือพี่น้องหอมๆใกล้สิได้ทีละเด้อนี่เด้อโอเคพี่น้องซํานี้ก็ถือว่าใส่ได้เนาะบัดนี้เฮาก็สิไปลวกผักส่วนที่เหลือกันต่อเนาะเพราะว่าตอนนี้นางคิดว่ามะเขือเฮาก็สินิ่มแล้วเนาะหลังจากมะเขือเฮาเริ่มเปื่อยเนาะเฮาก็สิใส่ถั่วฟักยาวลงไปต้มต่อตามด้วยเห็ดเนาะแล้วก็ตามด้วย ผักกาดซอมเฮาเนาะหรือว่าผักกวงตุงดอกส่วนผักนี้ถ้าอยากได้ผักสนิทใดก็สามารถทําได้เนาะพี่น้องบ่ได้ว่าทําได้เฉพาะผักที่นางเอามาให้เบิ่งเนาะได้ทุกอย่างผักแล้วแต่พี่น้องมักตะนางน่ะมักกินแฮงผักกาดซอมหรือว่าผักกวงตุ้งดอกเนาะมักแฮงแตเห็นดอกงามๆนี่อดบ่ได้ถาให้หมอฝดคักเนาะแล้วเพิ่นก็สิโยลงักก็ได้มาพี่น้องระวงเฮาถาักสุกเนาะเฮาสิมาตํางา คือเป็นการบเสียเวลาเนาะโอเคพี่นอ้องแหลกแล้วเนาะข้ากระสิตักผักไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเนาะตามหมักผิกกระเทียมที่เข้าขวาไว้ พี่น้องตามเครื่องแหลกแล้วเนาะเฮาก็สิใส่มะเขืองลงไปบบดน,นี้เฮาสินวดมะเขือใส่ไปน้ำเนาะโอเคเป็นอันเรียบร้อยเนาะบาดในเฮาก็สซีน้ำไปคุกใส่กระพัก์เฮาเนาะพี่น้องอันนี้คือตาเครื่องแล้ว ไปเบ่งในส่วนของพักกันนี่พี่น้องอันนี้ก็คือหน้าตาพักหลวกของเฮาเนาะสุกแล้วเฮาก็สิตักใส่กระโต๊กไว้สิคุกใส่กระโตกแล้วเด้อพี่น้องอันนี้มาพี่น้องลงมือตักเครืองที่เฮาตําไว้เนาะน้ำปลาเด็กเนาะแป้งนัวเกลือน้อยหนึ่งเนาะขั้นตอนต่อไปกับคุก ฮอดแน่เด้อพี o, nice sprout, ่น้องเด้อใส่จองดีกว่าพอพักเฮาฮอดเนาะอือพี่น้องต้องใส่ตัวสวยคือสมเฮาเนาะคุกเข้าให้เข้ากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยซิมเอาเนาะมักรสชาติดกะมักนัวมักเค็มมักจางําะซิมเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนนี้เนาะโอเคนาก็สิซิมเบิ่งเนาะ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยหอมหอมผักกะว้านหวานขั้นตอนสุดท้ายเนาะนั่งกะซีใสงาขวัวบไริใสเบิร์ถั่วเนี่ยด้พี่น้องเอ้ยมันลายโพดเนาะนกะิเก็บไว้ใสเถอะนะใส่ครึ่งหนึ่งตามด้วยต้นหอมผักชีเนาะอหอมหอมพี่น้องเอ้ยโรยงาเข้าไปถ้าให้บ่มากงากใสขาขวาวเนาะพี่น้องแต่สุกพัก ขาดงานี่ก็บกหักปันใดนะก็แล้วแ,ลแต่คนหมักเนาะคือนางนี่หมักกินงาเด้ <c oughs> เป็นอันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้กินได้แล้วโอเคพี่น้องนี่คือหน้าตาสุปผักของเฮาเนาะแซ่บนัวแหงหวานผักเนาะสําหรับเมนูนี้เนาะถ้าไาหมักกินกะสามารถไปทําตามได้โดยพี่น้องขั้นตอนบด้ยุ่งยากอย่างเลยเครื่องปุ้งกับบด้หลายเนาะแถมแซ่บอีกต่างหากสาหรับมื้อนี่นางสิคอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใายหมักเมนูนี่กะ ช่วยกดซับสไครกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนีก็บ๊ายบายสบายดี